สวัสดีครับ ส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Vigo Champ นะครับ ลูกค้าทำการติดตั้งนะครับ เป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ พร้อมบลาด PCX 55 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับ เปิดไฟครับ พร้อมกรอบวงแหวน DM Style นะครับ LED นะครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำนะครับ จะเป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ 3.2 นิ้วนะครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ เป็นไฟ xenon สูงต่ำในตัวนะครับ นี่นะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูไฟหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ